ปะ
ฮะ
เหมาะ
เออน่ะฝนน่ะ
คำฝนเนี่ยกันเนี่ยโอ้ย
เนี่ย แล้วก็ว่าวันพุธจะเกี่ยวข้าวมันไม่ได้เกี่ยวเนี่ยฮะมันเว้นวันตกฝนเนี่ยแต่ว่า
มันมันเข้าไปได้ในรถอ่ะ
เออตายแล้วตายแล้ว
โห ฮะ
หึ
โทรศัพท์
อืมใครโทรมาก็ฮับเห็นไหม ใครนะ
เออเออหนานโทรมา
ก็ฮับเลย
โอ้ ใหญ่เนี่ย โทรลูกกรุงเทพพวกกันนะมา
พี่
ฮัลโหล โอ้ปะโทรลูกกรุงเทพมา จะมาแอวเชียงใหม่วะฮัลโหล
อ๋อ
อ๋อเออฝนตก ตกสิเชียงใหม่ตกทุกวันเลย ฮะ
หืม
มันถามมาฝนตกหนักก็ว่ะ
ก็บอกมาแล้ว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รอสักครู่รอสักครู่เดี๋ยวโทรไป โอ้ยไอ้นี่ก็เป็นวิกเป็นการฝนตกนักนักบนักมาถามนักบนักบ่ ฮัลโหล เออฝนตก สามโลครึ่ง หนักพอสมควรเนี่ย เกือบเต็มคู่เลย